หลุดพ้นจากอุปทาน หลุดจากการเป็นทาสของโลก ในตอนนี้เราจะมาพูดถึงสี่สิ่งที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถสลัดให้หลุดได้ มีแต่พระอรหันต์เท่านั้น เปิดมาขนาดนี้อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวกันนะครับทุกท่าน สี่สิ่งที่ว่าคืออุปทานสี่ ภาวะการไปยึดติดบางสิ่งตามธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งหากหลุดพ้นไปได้ เราจะพ้นจากการตกเป็นทาสของโลกใบนี้ครับ ซึ่งทั้งสี่สิ่งนี้ประกอบไปด้วย หนึ่ง กามุปาทาน มนุษย์เรามักยึดติดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส และการนึกคิดถึงสิ่งที่มีความสุข เมื่อโหยหาก็จะนำไปสู่ความทุกข์ สอง ทิฏฐปาทาน มนุษย์เรามักยึดติดกับความคิดของตน หรือที่เรียกว่าทิฏฐินั่นแหละครับ คิดว่าสิ่งที่ตนคิดถูกเสมอ สิ่งใดไม่สามารถลบล้างได้ จนนำไปสู่ความคิด ความเชื่อ ศรัทธาในสิ่งที่คิดว่าถูกต้องที่สุดสำหรับตน จนในบางครั้งก็ไปบดบังปัญญาในการเรียนรู้ตามเหตุและผลของโลกครับ สาม ศีลัพพตุปาทาน มนุษย์เรามักยึดติดกับการปฏิบัติเพื่อความสบายใจของตน แม้การปฏิบัตินั้นจะไม่มีเหตุผล จนนำไปสู่การศรัทธาในสิ่งที่ไร้เหตุผล เชื่อในสิ่งนั้นอย่างงมงาย สี่ อัตวาทุปาทาน มนุษย์เรามักยึดติดว่าตัวเรานั้นมีอยู่ เราเลยต้องดิ้นรนเพื่อสนองความเป็นตัวเรา ผมเข้าใจอัตวาทุปาทานได้มากขึ้น เมื่อนำมาอธิบายร่วมกับทฤษฎีทางจิตวิทยาครับ ที่อธิบายความต้องการของมนุษย์ไว้เป็นลำดับขั้น หรือที่รู้จักกันในชื่อ Maslow Hierarchy of Needs ครับ มาสโลบอกว่าเมื่อมนุษย์เกิดมาจะมีความต้องการไต่ระดับขึ้นไปเป็นพีระมิดครับ เริ่มตั้งแต่ระดับสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอด และจะมีพัฒนาการไปเรื่อยๆ ไปจนถึงการได้รับความเคารพ การมีชีวิตที่สมบูรณ์ ฉะนั้นการยึดถือว่าตัวเรานั้นมีอยู่บนโลกนี้ เราจึงต้องใช้ชีวิตแบบที่เป็นทาสของโลกนี้ ทั้งในการต่อสู้ แสวงหา สิ่งที่เราต้องการ ดังคำที่ว่าชีวิตคือความทุกข์ ความทุกข์คือชีวิตนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้เมื่อฟังแล้ว ผมไม่ได้ชี้นำให้ทุกท่านเบื่อหน่าย จนอยากลาโลกใบนี้ไปนะครับ ธรรมะของพระพุทธเจ้า ผมย้ำทุกครั้งว่าคือวัคซีนของชีวิต เป็นวิถีทางที่กำลังบอกว่า เรากำลังยึดติด และการยึดติดเป็นวิถีธรรมชาติที่เราต้องเจอครับ ขอให้ทุกท่านเผชิญหน้ากับความทุกข์ โดยการมองให้เห็นจิตใจของท่าน ว่ากำลังยึดติดกับอุปทานตัวไหนอยู่หรือเปล่า ทุกข์ที่ท่านมีอยู่จะได้น้อยลงครับ แม้ในชาตินี้เราอาจจะละทิ้งอุปทานสี่แบบพระอรหันต์ไม่ได้ แต่ขอให้ทุกท่านมุ่งมั่นที่จะเป็นคนธรรมดาที่มีจิตใจที่สะอาด สว่าง และสงบ จากการมองเห็นและเข้าใจสิ่งที่เรายึดติดอยู่ จนในท้ายที่สุด ผมหวังว่าทุกท่านจะเห็นการยึดติดนี้ดับไปเอง ข้อคิดของผมจากการอ่านหนังสือคู่มือมนุษย์ บท อำนาจของการยึดติด อุปทาน ท่านพุทธทาสภิกขุ